ก็ขอเจริญธรรมนะพี่น้องชาวอุโบสถศีลนะทุกท่านเนาะ ก็
สาธุการค่ะ
นานๆได้มีโอกาสมาพบนะเดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่งเนาะ สู้โลกุตระเขาไม่ได้โลกุตระนี่เขามีทุกวันพฤหัสเลยนะ อุโบสถศีลเนี่ยมีเสาร์อาทิตย์ ก็ยังดีเนาะ ทีนี้ รายการนี้เนี่ยมาอยากจะให้พวกเรา พูดคุยซักถามแลกเปลี่ยนกันนะ ถ้าใครมีอะไรซักถามเนี่ยถามได้ทันทีเลยนะ ยกมือแสดงหน่อยว่ามีคำถามยกมือขึ้นนิดนึงนะอาตมาก็จะได้หยุดถ้ายังไม่มีใครถามอาตมาก็ว่าไปเรื่อยๆแหละนะ ได้ไม่เสียเวลาไม่สะดุดเพราะอาตมาต้องบันทึกเอาไปออกรายการ ธรรมะกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะเนี่ย เคยดูกันไหมวันจันทร์วันพุธพฤหัสศุกร์ นะเวลาบ่ายโมง ถึงบ่ายโมงครึ่ง
ดู
นะ
ค่ะ
เราไปเปิดดูครับ ที่เราคุยกันเนี่ยจะไปออกรายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะ ตอนนี้ก็ออกอยู่เรื่อยๆนะ วันพุธพฤหัสศุกร์นะบ่ายโมง บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง Boonniyom TV อย่<laughs> าลืมนะ
อ่า
ลองเปิดดูเดี๋ยวก็เจอพวกเราใน Boonniyom TV อยู่ดีนะ วันนี้มีใครอยากจะ ซักถามพูดคุยอะไรก่อนไหม มีก็เชิญเลยนะ ถ้าไม่มีมาก็ว่าไปเรื่อยๆนะงั้นนะ เดี๋ยวไม่มีใครก็
งั้นก่อนก็ได้ค่ะ
เอาเลย คือ อาตมามีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเนี่ยแหมอยากให้พวกเราได้มีไปอ่านกันนะไม่ใช่เล่มหนึ่งกับสองเล่มละ เคล็ดวิชาพาพ้นทุกข์นะเล่มนี้ก็โหรวบรวมเลยดีใครมีไว้บ้างแล้วเนี่ย นะอีกเล่มหนึ่งก็คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม นะหัวใจของการปฏิบัติธรรมเล่มนี้ก็เกือบจะหมดละ เคล็ดวิชานี่ เกือบหมดละ อันนี้ก็เหลืออยู่อีกหน่อยเดี๋ยวหัวใจนี่มันเพิ่งออกใหม่ หัวใจของการปฏิบัติธรรม ในเคล็ดวิชาพาพ้นทุกข์เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยจะมาเขียนไว้ว่า มนุษย์คนเราเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยควรจะมีเป้าหมายของชีวิตนะ เป้าหมายของชีวิต เป้าหมายของชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ที่สำคัญสำคัญเนี่ย นะพ่อท่านนะสมณโพธิลักษณ์เคยบอกไว้ว่าหนึ่ง ชีวิต ต้องไม่ทุกข์ นะ ปราศจากทั้งทุกข์และสุข นะอันนี้คือชีวิตของ พระอรหันต์ดีๆนี่เองอ่ะคือมาทั้งไม่สุขไม่ทุกข์มันทำได้ง่ายๆไหม <laughs> ไม่ง่ายนะพูดง่ายทำยาก นะชีวิตต้อง ทั้งไม่สุขและทุกข์ไม่ทุกข์นะ สอง ต้องเป็นคนที่หมดกิเลส นะนี่คือเป้าหมายของชีวิต นะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นะถ้าใครได้ทำได้สองอย่างนี้ก็คือพระอรหันต์ดีๆนี่แหละ นะสองอย่างนะแถมอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องเป็นคนที่มีคุณประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ อันนี้เป็น เรื่องของพระโพธิสัตว์ละ บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติ นะส่วนสองข้อแรกคือชีวิตที่ไม่มีทั้งสุขและทุกข์ และก็ชีวิตที่หมดกิเลสนั้นอันนั้นเป็น หลักของพระอรหันต์นะพระอรหันต์ถ้าท่านไม่ตอบโพธิสัตว์ท่านก็ เป็น หลังจากดับขันธ์ก็เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลยนะไม่มาเกิดอีกแต่ถ้าหากท่านบำเพ็ญโพธิสัตว์ท่านก็ เป็นนิพพานเฉยๆนะ ก็กลับมาเกิดอีกได้เพื่อเป็นบำเพ็ญพระโพธิสัตว์อันนี้เป็นเรื่องของ นะ เป็นเรื่องลึกอะเรื่องของพระโพธิสัตว์ท่าน นะพ่อครูก็เคยเทศพวกเราคงฟังกันมาหมดแล้วล่ะนะ ทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่งที่อาตมาเคย มานึกคิดทบทวนนะ อันมันไม่ทำอะไรมันต้องคิดทบทวนนะต้องคิดนึก เราทำอะไรเพื่ออะไรทำทำไมนะทำแล้วมันได้อะไรอะไรประมาณนี้เคยเทศบอกพวกเราไปแล้วเนี่ย ก็มาคิดว่าเอ๊ะเพราะอะไรเราถึงต้องมา ใช้ทุ่มเทชีวิตอยู่กับธรรมะ นะ อาตมาเกือบจะเรียกว่าทุ่มเทมาทั้งชีวิตเลยนะ มาเริ่มปฏิบัติธรรมเมื่อแต่อายุ25เบญจเพสเลยอะนะ เริ่มกินมังสวิรัติตั้งแต่อายุ25แล้วก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆมาฝึกกินมื้อเดียวอะไรต่ออะไร จนอายุ27นะอายุ27เนี่ยขอบวชกับพ่อท่านเลย นะไปศึกษาเรียนรู้ที่แดนอโศกสมัยนั้นก็เรียกแดนอโศก นะที่กำแพงแสน นครปฐมเรานี่แหละ นะตอนนั้นก็มีหมู่มีกลุ่มอยู่มีสมณะอยู่20 21 รูปนะเพราะตอนอาตมา ขอบวชนะแต่มันก็ต้องไต่ลำดับไปตั้งแต่เป็นปะเป็นนาคก่อนนะ ถึงจะบวชได้ อาตมาบวชเป็นองค์ที่22พอดีเลยตอนนั้น นะ เลข22เพราะนั้นบอกเป็นเลขดี <laughs> อาตมายังจำได้ นะ ทีนี้ก็ เมื่อกี้จะว่าอะไร นะเหตุที่เรา มาทุ่มเทชีวิตให้กับธรรมะนี่ก็เพราะว่านะ ลองฟังดูสิคิดเหมือนกันไหม คิดเหมือนอาตมาไหม เหตุที่เรามาทุ่มเทชีวิตให้กับธรรมะก็เพราะหนึ่ง เพื่อศึกษาปฏิบัติให้พ้นทุกข์ นะเพราะว่าสาเหตุที่ทำให้คนเรา เกิดความทุกข์ก็เพราะกิเลส จริงไหม อันนี้กำปั้นทุบดินเลยใครจะเถียง <laughs> เหตุที่ทำให้เราทุกข์นี่คือกิเลสกิเลสเป็นตัวให้ทุกข์จริงๆเลย นะ กิเลสก็มีไม่รู้กิเลส กี่กิเลสเลย ปริยุทธานกิเลสนะวิติกมกิเลสปริยุทธานกิเลสอาสวะอนุสัยนะ กิเลสเป็นขั้นๆพระพุทธเจ้าท่านแบ่งไว้ดีนะแบ่งไว้เป็นขั้นเป็นตอนละเอียด ไม่สเปสปะสัพเพเหระ จับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกไม่อย่างนั้นเลยนะ ธรรมะของพระเจ้านี่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนอะไร ดีมากเลยนะอาตมานึก เป็นโชคดีนะ โชคดีที่ได้มาเจอ คำสอน นะ ของพุทธศาสนา แล้วพ่อครูก็เอามา อธิบายขยายอะไรต่ออะไรให้เข้าใจอะไร ได้ชัดเจนได้ลึกซึ้งขึ้นนะ เพราะนั้น เหตุที่มาทุ่มเทชีวิตให้กับธรรมะก็เพราะหนึ่งเพื่อศึกษาปฏิบัตินะให้พ้นทุกข์ สาเหตุที่เรา ต้องมาทุกข์ทรมานอะไรต่างๆอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะกิเลส นะ สองเหตุที่มาทุ่มเทให้กับธรรมะ นะทั้งชีวิตเลยนี่ก็เพราะว่าเพื่อศึกษาหาวิธีทำยังไงถึงจะหมดกิเลสทุกระดับเลย นะไม่ว่ากิเลสหยาบกลางละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย เอาให้มันสิ้น ไปสักทีมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยไม่เบื่อกันหรือไงเนาะ เดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็มาแก่เดี๋ยวก็มาเจ็บเดี๋ยวก็ตาย ก่อนจะตายไอ้ตายเราไม่กลัวหรอก กลัวมันไม่ค่อยจะตายอะสิโยมว่าไหม <laughs> มันไม่ค่อยจะตายโอ้ยปวดทรมาน แล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะโอ้ นี่เพื่อนสมณะก็ไปรูปหมดแล้วนะ พ้นทุกข์ไปองค์หนึ่ง นะท่านดิษวโรนะ รุ่นน้องอาตมา ก็เป็นอย่างนี้ชีวิตจะต้องเป็นอย่างนี้ <coughs> เราถึงได้มาบำเพ็ญกันเพราะว่ามันเป็นทิศทางเดียวกันที่จะทำให้เรา พ้นจากวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิด คือเราต้องมา ตัดรากเหง้าแห่งความเกิด ที่ทำให้คนต้องมาเกิดคือกิเลสนั่นเองนะกิเลสเป็นตัวเชื้อที่ทำให้เราคนเราต้องหมุนเวียน เกิดแก่เจ็บตายอยู่ทุกวันเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นต้องมาศึกษาหาวิธีให้หมดกิเลสทุกระดับ นะให้พ้นจากชีวิตที่ถูกหลอก นะ จากสมมติสัจจะ คือความจริงที่ โลกสมมติขึ้นนะโลกมันหลอกทั้งชีวิตเลยนะเรามาคิดดูสิ โอ้หลอกว่าไอ้นั่นดีไอ้นี่สวยไอ้นี่งามไอ้นั่นอร่อย หัวปักหัวปังมันก็มันมาทั้งชีวิตเลยนะ คิดดู นะ โดยมีกิเลสเป็นตัวบงการใช่ไหม หลงหัวปักหัวปั๊มก็มีกิเลสเป็นตัวบงการ สามเพื่อให้รู้จักใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามีสาระ มีหลักประกันอันสูงสุดอะไรคือหลักประกันของ อันสูงสุดของชีวิตรู้ไหม อยู่ในภาพพ่อครูอยู่ข้างหลังอาตมาเนี่ย <laughs> อาตมาเขียนไว้ ประจำเลยนะ มองทุกวันมองดูทุกวันเลย หลักประกันสูงสุดของชีวิตคือการทำจิตให้หมดกิเลส จำไว้เลยขีดเส้นใต้ไว้ด้วย นะ เป็นอย่างนั้นนะ เพราะนั้นอยากจะมีหลักประกันที่สูงสุดของชีวิตก็คือทำจิตให้หมดกิเลสนะ นี่คือ เรื่องราวที่นำมา เล่าสู่พวกเราฟัง นะรอบแรกทีนี้เปิดโอกาสให้ซักถามมีไหม มีก็เชิญเลย
การครับ
ว่าไง
อ่ะพี่เชิญเลยค่ะ
คือจะถามท่านว่าเมื่อเรา ดับสังขาร คือดับการปรุงแต่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ พ้นสุขพ้นทุกข์ได้ไหมครับ
ดับสังขารจะพ้นสุขพ้นทุกข์ได้ไหม ถ้ามาเกิดใหม่มันก็ทุกข์ใหม่อีกแหละ นะ มันก็จะต้องมาเจอทุกข์ใหม่การเกิดทีไรก็ทุกข์ทีนั้นแหละ ถ้าเรายังไม่ดับกิเลสได้หมด สิ้นเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์นี่ท่านเลือกได้ท่านจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ นะเพราะท่านบอกอย่าไปยุ่งกับท่าน <laughs> อย่าไปยุ่งกับพระอรหันต์แต่ท่านจะตั้งจิตบำเพ็ญพระโพธิสัตว์ไหมนะท่านเลือกได้ เอาไว้ให้หมดกิเลสก่อนแล้วค่อย <laughs> เลือกเอาแต่ถ้าจะหมดทุกข์หมดสุขไหมถ้าคุณมาเกิดอีกคุณก็ต้องเจอทุกข์อีกอะนะแน่นอนเลยจริงไหม นะ แต่มาว่าไม่ผิดละ <laughs> ทีนี้จะทำไงเราถึงจะไม่มาเกิดอีก ก็ต้องให้หมดกิเลส นะ ให้มันหมดสิ้นกิเลส ปรินิพพานเป็นปริโยสารไปเลย นะ ยากนะอาตมาก็ภาคเพียรอยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะอันนี้แหละ นะเพราะอาตมาเห็นแล้วว่ามันน่าเบื่อจริงนะชีวิตเกิดมาหมุนเวียนโอ้สุขทุกข์ โชคดีนะอาตมาไม่ค่อยช่วงนี้โชคดีหน่อยไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยอะไรง่าย นะเป็นอยู่บ้างพอเป็นพอไป นะคือ เดินไม่ค่อยแข็งแรงอะนะ นอกนั้นก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ ไม่ทรมานกับโรคร้ายอะไรมากมาย นะเป็นเพียงเดินช้า ไม่ค่อยมีแรง อะไรประมาณนั้นแต่ก็พอช่วยตัวเองได้ก็ดีแล้ว อาตมาโชคดีอย่างคือ นอนหลับง่ายนะเป็นคนโชคดีมากเลย นะถึงเวลา สองทุ่มมันมานอนหลับแล้ว สองทุ่มเอง ตื่นตี 3ประมาณเนี้ย เป็นประจำ นะแต่นอนแต่หัวค่ำมันพอถึงทุ่มหนึ่งมันก็ง่วงแล้วนะ ง่วงพอหัวถึงหมอนก็ไม่ทันไรเลยแล้วมีความสุขมากเลยนอน นี่บอกตรงๆเลยนะบอกกิเลสตรงๆเลยพอนอนพอเห็นหมอนแล้วก็โอ้มัน อยากจะนอนเลยนะ แล้วนอนก็หลับสบาย โชคดีมากเลยคน อาตมาเคยนอนไม่หลับเหมือนกันนะมันทุกข์นะใครเคยนอนไม่หลับบ้างล่ะ กระสับกระส่ายนะทุกข์ เมื่อไหร่ถึงจะหมดคืนเมื่อไหร่ถึงจะสว่างสักทีนะ ทรมานกระสับกระส่ายเห็นใจเลยคนนอนไม่หลับเขาบอกราตรีหนึ่งเนี่ย หนึ่งราตรีเนี่ยยาวนานสำหรับคนที่ไม่หลับ <laughs> คนที่นอนไม่หลับ นะคืนหนึ่งมันยาวนานเมื่อไหร่จะสว่างสักทีนอนไม่หลับ อะไรประมาณนั้นนะ อาตมาคิดว่ามันเป็นยังไงนะไอ้นอนไม่หลับเนี่ย ไหนเมื่อกี้ใครยกมือบ้างนะนอนไม่หลับ ใครนอนไม่ค่อยหลับอ๋อเหรอเป็นเหรอ ทุกข์ไหม
กราบนมัสการค่ะเป็นค่ะท่าน
ทุกข์ เหรอ
นอนไม่หลับตื่นเดี๋ยวตื่น
เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวตื่นเหรอ
พอดูตื่นแล้วดูนาฬิกาเอาเพิ่ง5 ทุ่มตื่นแล้วก็หลับไปหลับตื่นนะคะรู้สึกตัวตลอดแล้วก็ตี
อ๋อเราตื่นตื่นเหรอ
1ตื่นอีกแล้วค่ะท่าน มันนอนไม่หลับมัน
เหรอ
ใจว่ามันไม่คิดไม่เครียดนะคะ
ไม่หลับก็จะ ไม่หลับก็จะไปนอนมันทำไมล่ะ
มันไม่หลับแต่มันรู้สึกตัวตลอดนะคะแต่ไม่ทราบว่าท่านทำอย่างไรถึงได้หลับถึงได้นอนหลับดีคะ
อาตมา ตื่นมาพอดูนาฬิกาโอ้ย เพิ่งเที่ยงคืนเพิ่งตี 1ดีใจจังเลยโอ้เรายังได้นอนอีกหลายชั่วโมง <laughs> รู้สึก
ดิฉันก็พยายามนอนตื่นมาค่ะจะพยายามนอนต่อมันก็ไม่หลับ
เหรอ ดีใจ เหรอ
พอตี 3เลยต้องลุกขึ้นเลยไม่หลับแล้วไปฟังไปทำวัดเช้า
อาตมามัน
เลยค่ะประมาณนี้
มันเป็นพรสวรรค์มันอธิบายไม่ได้นะ ไม่รู้จะบอกยังไงแต่มันเป็นคนอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กมาแล้ว
ค่ะ
นะ นอนพอนอนแล้วมันก็มีความสุขมันก็อยากจะหลับแล้วมันก็เคลิ้มเคลิ้มเดี๋ยวเดียว อาตมานอนพอหัวถึงหมอนไม่บางที5 นาทีไปละ นะหลับ สนิทไปเลย มันเป็นอย่างนั้น
นี่บางทีก็ไปปรึกษากับเภสัชบอกว่าเอ๊ะทำยังไงจะหลับเขาก็ให้อะไรเมโลโทนินอะไรมาทานอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อืม อ๋อ
จะให้หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้ยาช่วย ไม่ค่อยดีหรอกมันทำให้อีกหน่อย
ค่ะ คือบางวันเลยไม่ทานทานวันวันวันบางทีก็ไม่ทานไม่อยากทานนะคะอยาก
เหรอ อืม
จะหลับเองค่ะอยากหลับ
มีวิธีอย่างนี้นะโยม มันเหมือนกับ อะไรอ่ะ เหมือนสะกดจิตตัวเองอ่ะให้หลับ นะ
ค่ะ
นึกถึงว่า เราจะหลับแล้วนะเหมือนกับ ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปคิดอย่าไปกังวลอย่าไปอะไรคิดถึงอารมณ์ที่มัน เคลิ้มเคลิ้มอ่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะคือดิฉันเคยทำอย่างนั้นแล้วรู้สึกจะมีสมณะฤาษีกุมารรูปหนึ่งท่านบอกว่าอย่าไปสั่งจิต
อารมณ์ที่เคลิ้มเคลิ้มอยากจะหลับ อืม
ให้หลับเองอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ที่มันอันนั้นสำหรับคนที่เขา
ดิฉันก็ถามว่า หลับจงหลับจงหลับบอกตัวเองนะคะบอก จงหลับอะไรอย่างเงี้ยหลับนะหลับเลยหลับเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยบอกตัวเอง
อืม นั่นก็สั่งจิตเหมือนกันแหละ
สั่งจิตเลยค่ะ
เออ
แล้วบอกไม่ต้องไปสั่งจิตให้นอนหลับเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่บางทีมันก็ต้องมีตัวช่วยบ้างนะเหมือนสะกดจิตตัวเองให้หลับมันดีกว่าไม่หลับไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าทำได้โดยที่ไม่ต้องอาศัย
นี่ก็นอนหายใจยาวๆลึกๆหายใจยาวๆลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
เออโดยที่ไม่ต้องอาศัยยาอาศัยอยู่อาศัยยาเนี่ยนะแล้วมาทำอย่างที่มาบอกเนี่ยแต่ว่าจะดีกว่ากินยานะ ยามันมีผลข้างเคียงทุกชนิดแหละ นะ ทำ
ก็เลยทำทุกทีทำยังไงค่ะ
เออ ทำจิตให้มันมีความรู้สึกว่ามันกำลังเคลิ้มเคลิ้มมันกำลังจะหลับนะ เหมือนสะกดจิตตัวเองให้หลับไปเลยหลับไปเลย อะไรเงี้ย
คือตอนหัวค่ำก็หลับนะคะท่านตอนสัก2-3 ทุ่มเนี่ยหลับ แต่พอนี้พอตื่นมาเที่ยงคืน5 ทุ่มเที่ยงคืนทีนี้แหละทำยังไงก็หลับยากค่ะไม่ค่อยหลับค่ะ
ไม่ค่อยหลับเลย เหรอ โอ้อาตมา
พอตื่นมาแล้วมันไม่หลับมันรู้สึกตัวตลอดเหมือนจะหลับแต่มันไม่หลับ
เหรอ เขาหลัง
รู้สึกตัวตลอด
เขาหลังไม่หลับไม่ต้องนอนเลยตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนอ่านหนังสือฟังเทป
ค่ะ
นะ ฟังเทปพ่อครูไปอะไรไป
ต้องมาเปิดเทปพ่อครูฟังมาเปิดเทปธรรมะรุ่งอรุณฟังเทปอะไรเงี้ยต้องเปิดฟัง
เออ ใช่
บางทีก็หลับบางทีก็ไม่หลับฟังพอฟังแล้วจิตก็ไปอยู่กับคำพูดของท่าน
บท <laughs> บ้า อืม
จิตก็ไปอยู่ตรงนั้นก็มันก็เลยไม่หลับก็รู้สึกตัวตลอดเลยค่ะท่าน
ก็ดีได้ประโยชน์เนี่ยได้ฟังธรรมะไปด้วยอะไรไปด้วยใช่ไหมโอ้โหได้เวลา เยอะเลยอะได้กำไรเยอะเลยอะอาตมายังนึกว่าเอ๊ะอาตมานอนไม่หลับนี่มันเป็นยังไงนั่นเราก็อยากนอนไม่หลับบ้างมันจะได้ได้ฟังพระท่านได้เยอะๆอุตส่าห์ฟังทั้งคืนแล้วนะ ฟังไปแป๊บเดียวหลับละ ตื่นเมื่อไหร่ก็ฟังเพราะเปิดทั้งคืนเลยอะนะ
ค่ะ
เปิดทิ้งไว้เลยเพราะมันไม่ได้เปลืองอะไรมากมายนะ แฟลชไดรฟ์ไอ้เครื่องเปิดของอาตมามันเปิดได้ทั้งคืนนะกลางวันก็ชาร์จทั้งวันนะ
ค่ะ ค่ะใช่
กลางคืนก็เปิดทั้งคืนเลยไปเสียเวลาทำไมก็นอนไม่หลับ อยู่ว่างๆคิดฟุ้งซ่านไปเปล่าๆเสียเวลาไม่โยมว่าเนาะ อืม
จริงค่ะท่าน
ใช่
เวลานอนไม่หลับมันก็แต่กลางวันก็ไม่ง่วงนะคะท่าน
อืม
ก็ไม่ง่วงคือนอนคือลูกสาวซื้อนาฬิกาจับเวลาหลับลึกหรือไม่ลึกอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้
เหรอ อ๋อ
ก็เลย ก็เลยบอก ก็เลยจับเวลาแต่กลางวันก็ไม่นอนก็กลางวันก็ไม่ง่วงไม่ง่วงนอนมีอะไรทำพิมพ์หนังสือบ้างอะไรบ้างก็ไม่ง่วงค่ะ
อืม
แต่เวลากลางคืนหลับไปแค่ชั่วโมงกว่าๆ2
อืม
ชั่วโมงหลับลึกหลับสนิทจริงๆแค่
อืม
ชั่วโมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นน่ะ
เหรอ
ค่ะตรงนั้นก็หลับตื่นตื่นหลับตื่นตื่นเลยค่ะท่าน
อืม เออแปลกอาตมาไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นนะเพราะหลับง่ายกลางวันก็หลับ <laughs> นั่งอยู่เนี่ยนะถ้า
อ๋อ
แล้วอาตมามันอาตมาถึงถนัดเจโตสมถะไง
โอ้ต้องนั่งเจโตทุกคน
อืม
ต้องเจโตบ้าง
พอเจโตสมถะเก่งเนี่ยนะหรือว่าถนัดทางด้านนี้นะมันจะเร็วเลย นะจิตมันจะดิ่งลงสงบ
อืม
ไป
ค่ะ
นะนั่งเดี๋ยวเดียวนะอาตมาใช้เวลาไม่นานละ5 นาทีอย่างเก่งก็10 นาทีอ่ะ ดิ่งละไป บางทีก็ไปฟุ้งอยู่ข้างในนิดๆอุทธัจจะกุกุจจะอยู่บ้างบางทีก็ไม่เลยบางทีไม่รู้สึกอะไรเลยนะ วับเดียวโอ้โหผ่านไปต้อง3-4 ชั่วโมงอ่ะ เหมือน5 นาทีเองอ่ะวุบเดียวอะนะ มันชำนาญมันเป็นไปโดยอัตโนมัติของมัน นะ ไอ้เรื่องนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไง
โอ้เป็น จ้ะ
<laughs> มันพูดได้แต่เล่าแต่สภาวะมันเป็นอย่างนั้นเองนะ
โอ้
เออมันเป็นเขาเรียก
โอ้ตรงนี้ ท่าน
เป็นวาสนา <laughs> วาสนาบารมี
ใช่ค่ะ เป็นบารมีของท่านด้วยค่ะ
เออ ใช่
ค่ะ
อาตมาว่าอาตมา
ท่านเดี๋ยว
ฮะ
ค่ะคุณจุ๋มถามคุณจุ๋มถามนิดนึงค่ะท่านตรงที่ท่านบอกว่าต้องทุ่มเทชีวิตให้กับธรรมะเนี่ยอยากสงสัยว่าไอ้ตรงเพื่อศึกษาให้พ้นทุกข์กับหาวิธีให้หมดกิเลสเนี่ยมันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะ
อืม อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะผลจะศึกษาให้พ้นทุกข์ได้ก็คือหมดกิเลสนั่นเองใช่
ที่ว่าศึกษาให้พ้นทุกข์กับหาวิธีให้หมดกิเลส
หมดกิเลสเนี่ยมันถึงจะพ้นทุกข์ไง
อ๋อ
อันเดียวกันนั่นแหละ นะ
ค่ะ
อยู่ศึกษาอะไรเพื่อให้มันพ้นทุกข์นี้จะพ้นทุกข์ได้คือต้องหมดกิเลสอันเดียวกันนั่นแหละอย่างที่โยมว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ภาษามันต่างกันนิดหน่อย
ขอบคุณค่ะค่ะอืม
ใช่ ดี
โอกาสครับ
อ้าวเชิญ สู้ซื่อ
คือผมก็เป็นคนเคยนอนไม่หลับเหมือนกัน มันรู้สึกมันเล่าร้อนมันฟุ้งซ่าน
<laughs> เหรอ
นะแล้วก็
อืม
แต่ทีนี้ผมแก้โดยวิธีอ่านหนังสือพ่อท่าน
อ่าก็ดี
จิตไปจดจ่ออยู่กับหนังสือฮะพอ
อ่า อ่า
อ่านไปได้สักพักมันก็จะเริ่มง่วงแล้ว
เริ่มง่วงละ
ก็ใช้วิธีนี้เรื่อยมาเลยครับ
ได้ แล้วแต่ถนัด บางทีคนบางคนบอกนอนไม่หลับพอจับหนังสือธรรมะเขาตอนนั้นเนี่ยหาวอดวอดเลย นะ เป็นอย่างนั้น เออ ลองดูหาวิธีอะไรที่มันเหมาะกับเราแล้วก็ทำให้เราหลับได้กลางคืนเขาว่าให้นอนนะให้พักผ่อนคนเราถ้าเราไม่มี เวลาหรือไม่พักผ่อนบ้างเนี่ยนะอีกหน่อยสมองแย่นะ ความคิดจะสับสนแล้วก็ สุขภาพไม่ค่อยดีอายุจะไม่ยืน นะเพราะการพักผ่อนเนี่ยมันช่วยให้ระบบมันได้หยุดทำงานและมันได้ซ่อมแซม อวัยวะภายในอะไรได้มากเลย นะแพทย์ทางแพทย์เขาก็ รู้ดีเรื่องเนี้ยเขาบอกให้พักผ่อนให้เต็มที่ให้ดียิ่งอายุมากๆด้วยเนี่ยนะ อยากอายุยืนแล้วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะพยายามพักผ่อนให้เยอะๆนะใครจะว่าติดหลับติดนอนมาไม่ตกใจไม่ได้อะไรอ่ะ มันหลับได้ดีแล้วดีกว่าคนไม่หลับนะ มันหลับแล้วมันทำให้เราแข็งแรงนะ ให้สุขภาพดีอะไรดีนะ สมองแจ่มใสแล้วมาโชคดีนะไม่มีปัญหาเรื่องทางสมองเลย นะเกือบจะเรียกว่าไม่เคยปวดหัวไม่เคยมึนหัวไม่อะไร จะมีน้อยครั้งมากนะ10 ปี 20 ปีจะมีสักครั้งอาการปวดหัวมึนหัว แล้วก็ไม่เป็นเลยนะ ใครเป็นบ่อยบ้างอ่ะ มึนหัวมีบ่อยไหม นะมันทุกข์ทรมานนะปวดหัวมึนหัว อะไรมาไม่ค่อยเป็นเลยนานนมนานมากก็จะเป็น
มีมึนบ้างแต่นานๆครั้งค่ะท่าน
เหรอ
นานๆ
อืม
ไม่เป็นบ่อยค่ะ
อืม
เวลาทำอะไรเร็วๆก็จะมึนอะไรอย่างเงี้ย
พยายาม โย มอายุเท่าไหร่ละ
ต้องหยุด อายุ66 ปีค่ะท่าน
โอ้ 66ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่อายุยังไม่มาก อาตมามันจะ80แล้วนะ75แล้วนะ
โอ้ท่านแข็งแรง
ยังพอเป็นพอไป
หล วง หลวงพ่อที่อยู่สันติหลวงพ่อเลยดวงดีหลวงพ่อที่น6 โมงเย็นท่านก็นอนแล้วค่ะท่านนอนยาวไปถึง6
เหรอ
โมง
อ๋อหลวงพ่อ
6 โมงเช้าเลยค่ะ
อืมหลวงพ่อดงเย็น
อะไรดงเย็นนะคะหลวงพ่อดงเย็นค่ะ
ดงเย็นหลวงพ่อดงเย็น
ค่ะใช่
ท่านนอนตัวค่ำเลย
บอก6 โมงนี่ท่านนอนแล้วท่านหลับแล้วโหสุดยอดเลยค่ะ
อืม ท่านยังแข็งแรงนะอายุ80กว่าแล้วนะน่ะ
ค่ะแข็งแรงค่ะท่านบิณฑบาตทุกวันค่ะท่าน
ใช่ ใช่
บิณฑบาตทุกวันค่ะ
แต่อาตมาบิณฑบาตไม่ค่อยไหวแล้วเดินช้า
ยอด
กำลังขามันไม่ค่อยดีกลัวจะไปล้ม ก็เลยไม่ค่อยได้บิน
ท่านก็บิณฑบาตใกล้ๆเลยค่ะไปแค่ซอยเดียวแล้วท่านก็เดินกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ อ๋อ อืม
ท่านสุดยอดเลยค่ะ
ดี
ค่ะขอ
พยายามรักษาร่างกายให้ดี
ค่ะ
ว่าไงหนูมีอะไรเหรอหนูว่าไง
กราบขอโอกาสแลกเปลี่ยนค่ะ
เชิญเชิญ
พูดเรื่องนอนไม่หลับนะคะอันนี้หนูมองเองหนูคิดเองนะคะ
เออ เออ
อย่างท่านเนี่ยหนูมองว่าด้วยความที่ท่าน อยู่ในเรื่องศีลเรื่องธรรมเนี่ยมานานท่านฝึกจิตของตัวเองหนูมองว่า
เออ
ลึกๆคือมันคงจะเรื่องจิต
ด้วย
ท่านปฏิบัติได้จิตที่ท่านสงบท่านอยู่ใน
อืม
แนวทางตรงเนี้ยมันเหมือนทำให้มันเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะคือท่านไม่ทุกข์อะไรแล้วไงคะท่าน
อืม
สามารถปฏิบัติได้ในเรื่องในแต่ละวันมันเหมือนมันจบมันจบมันจบอะไรเงี้ยมันไม่มีค้างคาเพราะฉะนั้นพอท่านนอนมันก็เหมือนไม่มีเรื่องอะไร
เออ เออ ไม่มีเรื่องอะไรจะต้องมาคิดมากังวลมา
ที่มันจะ ขึ้ นมาให้ได้คิดแค่หลับท่านก็หลับเลย
ทำให้ฟุ้งซ่านอะไรใช่
พอมาเทียบกับพวกนูเนี่ยพวกที่ยังเนี่ยคุณ
อืม
เนี่ยใช่
สูงอะไรเนี่ยค่ะ
วุ่นวุ่นวุ่น
ใช่ใช่
มันเหมือนเรามีเรื่องอะไรในแต่ละวันมัน
พอหลับแล้วก็นึกถึงเด็กแล้วพรุ่งนี้จะสอนอะไรเด็กพรุ่งนี้จะทำยังไงพรุ่งนี้จะไปทำวัดเช้าทันไหม
ใช่ใช่อย่างพวกหนูเนี่ย
เออ
พรุ่งนี้จะใส่บาตรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะออกกำลังเดินกี่ชั่วโมงดีอะไรอย่างเงี้ย
จะมีเหตุการณ์ที่ต้องทำที่
อืม
ก็เพราะเราบอกหยุดหยุดหยุดต้องบอกตัวเองให้หยุดคิด
หนู หนูหนูพูดถูก พ่อท่านก็เคยบอก ตามที่หนูว่าเนี่ยตรงเป๊ะเลย คือมันเป็นฐานขั้นๆไป นะ มันคนเราเนี่ย นะมันจะมีกิเลส นิวรณ์เป็นไปตามลำดับหนูเข้าใจคำว่านิวรณ์ใช่ไหมนิวรณ์ห้า กามฉันทะพยาปาทะ นะถ้าสองตัวนี้ลดเมื่อไหร่นะมันจะไปติดถีนมิทะ จริงๆเลย